เป็นหนี้เขาแล้วเนาะก็บางคนอาจจะมีความสุขว่าเครดิตเฮาดีเป็นหนี้เต็มบ้านเต็มเมืองโอ้มีความสุขบางคนเขาก็นอนบ่หลับเด้ เออส่วนผู้ที่มีความทุกข์กว่าลูกหนี้ก็คือเจ้าหนี้แล้ว ครับถ้าลูกหนี้บ่จ่ายเงิน บ่ใช้หนี้เขาเขามีความทุกข์แน่นอนเลยครับ บางเทื่อบางคนก็บอกว่าอืม ยืมเงิน ฮอดเวลา ก็บ่ใช้ อืมเวลาไปทวงก็ผิดกัน มีคนเคยบอกว่าถ้าเป็นหมู่เป็นฝูงกันอย่าอย่ายืมเงินกันนะครับมันจะผิดใจกัน ทวงปุ๊บผิดกันทันทีถ้าบ่ทวงหมอก็เสย ครับ นั่นน่ะแล้วอย่ายืมกันครับถ้าเขามาขอยืมเฮาให้ได้ให้เขาไปเลยเขาว่าเสี่ยวยืมเงินในจักหมื่นหนึ่งเฮาว่าโอ้บ่มีเว้ยมี สามพัน โตบ่ต้องยืมดอก สามพัน เฮาให้โตเลย บ่ต้องคืนเฮาเด้อเฮาเฮาซอยโต เออซอยได้ซ้ำนี่ละเฮาก็ทั้งยากอยู่ สามพัน ให้เขาไปเลยครับ อืม เราก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายถือว่าซอยหมู่ซอยฝูงไปที่ไผที่มันที่เขาที่เฮาที่เฮายากเขาก็สิไปรบกวนเขาคือกันล่ะ เนาะเขาก็สิลำบากอีหลีตัวจังบากหน้ามาหาเฮามาขอยืมเงินเฮา เออให้เขาไปครับแต่ว่ายืมกันโอเค สามพัน ยืมเฮ็ดสัญญาหรือบ่ต้องเฮ็ดสัญญามื้อนั้นมื้อนี้ตัวจะคืนเฮาเนาะฮอดมื้อเขาบ่คืนหรือเขายังยากอยู่ไปทวงผิดกันครับ เสียน้ำใจไม่ตรีต่อกันเลยเคยเป็นมิตรกันมาแต่เรียนหนังสือพุ่นชั้นมัธยมชั้นอุดมศึกษาเรียนหนังสือหนังหานำกัน เคยกินเที่ยวนำกันมาผิดกันย้อนเงิน สามพัน ก็มีหรืออาจจะเงินร้อยก็มีได้ครับผิดกัน อืม อย่าไปหาเฮ็ดครับอย่าไปยืมกันขอกันเลยเสี่ยวขอเงินแหน่จักร้อยนึงขอเงินแหน่จักพันนึงเฮาบ่มีเงินที่ บริหารจัดการในครอบครัวเฮาเออถ้าเขามีเขาก็สิให้เฮาเองดอกครับ ถ้ามีโอกาสอีหลีเลยเฮามีเงินมากก็จะไปคืนเขาอย่าให้เขาทวงเนาะอืมที่นี่เจ้าหนี้ ครับมีไว้เพื่อโกงอีหลีบ่ครับ เอออย่าไปคิดแนวนั้นนะครับอย่าไปโกงเขา ครับถ้าเขาบ่มีปัญญาใช้หนี้เขาก็บอกเขาดีๆ ถ้ามีการฟ้องร้องกันแล้วนี่ครับ บางเทื่อนะ ท่านไปยักย้ายท่านไป เฮ็ดให้เขาเสียหาย ทรัพย์สินของท่านมีอยู่ ท่านก็ไปย้ายหนีจังซี่ย้านเขามายึดมาหยังสินะเดี๋ยวบอกให้ฟังมันก็จะเกิดความผิดขึ้นครับหนี้มันมีหลายหนี้ครับท่านไปกู้ยืมเงินเขาไปเช่าซื้อของเขาไปค้ำประกันให้เขา ไปจ้างเขามาเฮ็ดบ้านจ้างเขามาซ่อมรถ มันบ่ครับจ้างเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออแล้วก็บ่จ่ายเขาจังซั่นซื้อของเขามาก็บ่จ่ายเขา แม่นบ่ครับ เจ้าหนี้ ฮอดเวลา ถ้าซื้อขายเงินสดมันบ่เป็นปัญหาหยังเด้เอาของมาเอาเงินไปจบแม่นบ่ล่ะแต่ว่าบางอย่างให้เครดิตกันเด้ ซื้อกันขายกันมาตั้งนมนานให้เครดิตกันเดือนหนึ่งสี่สิบห้ามื้อฮอดกำหนดฮอดดิวแล้วก็บ่จ่ายเขา แม่นบ่ครับเขามาทวงก็หนีปิดบ้านโทรศัพท์ก็บ่รับนี่มันเป็นตาซัง หรือหนักกว่านั้นอยากได้ไปฟ้องเอานี่อย่าไปหาเว้าเด้อครับกับเจ้าหนี้ ครับอยากได้ไปฟ้องเอาอย่าไปเว้าครับเวลาเขาบ่มีเวลาเขาไปขอเขา เออเขาก็โอ้แทบจะคลานไปพอเขามาทวงแน่ รำคาญแน่ เถียงกันแน่ก็อยากได้ไปฟ้องเอาเฮาบ่ต้องไปท้าเขาหรอกครับถ้าเงินจำนวนหลายหรือเขายังคิดต่อกับเงินที่เขาเป็นหนี้เขาอยู่เขาอาจจะไปฟ้องอีหลีครับ ท่านจะยากได้บาดนี้ครับ การฟ้อง เกี่ยวกับเรื่อง เขาผิดนัดบ่ชำระหนี้นี่นะครับมันบ่ยากหรอก มีสัญญาหยังก็เอาไปแสดง บางอย่างกฎหมายบ่ได้ระบุไว้ว่าต้องเฮ็ดสัญญาก็บ่จำเป็น อืมก็ไปเบิกความเอาก็แล้วแต่ยอดเงิน อืมถ้าเงินน้อยๆเขาอาจจะบ่คิดต่อแล้วไป ครับถ้าเงินหลายๆแน่ห่วยมันบ่ได้แล้วเป็นแสนเป็นล้านเนาะก็นำกันก็ฟ้องกันครับเจ้าหนี้เขาก็จะเอา คดีไปฟ้องศาล เขาอาจจะฟ้องเองก็ได้บางคดีแต่เงินน้อยๆเขาฟ้องในวาจาก็ได้เด้ครับ อืม ท่านบ่จ่ายเงินเขาเงินบ่หลายไปฟ้องในวาจาฟ้องแล้วปุ๊บก็ต้องส่งหมายให้กับท่าน อืมเจ้าที่เขาไปส่งหมาย พอท่านฮู้ว่าถูกฟ้องปุ๊บ เขาก็จะบอกรายละเอียดในหมายว่าให้ท่านไปศาลมื้อใด ท่านจะต้องไปเฮ็ดหยังเนี่ยเขาบอกเบิดเด้ไปศาลใดเวลาใด วันเดือนปีระบุชัดเลยหมายเลขคดีเท่าใดว่าไป แม่นบ่ครับถ้าฮอดมื้อท่านบ่ไปศาล เขาก็บ่เงิดครับเขาบ่ได้ฮ้องไห้ในศาลก็บ่ได้คิดว่าเอ้าจำเลยบ่มาเฮ็ดหยังบ่ได้มันบ่แม่นครับ เขาก็พิจารณาไปฝ่ายเดียวเขามีมาตรการของเขาฝ่ายเดียวอยู่แล้วเขาบ่แคร์ท่านครับ เออเขาก็ตัดสินพิจารณาฝ่ายเดียวจบแฮงง่ายคดีแฮงไปไว แม่นบ่ครับบางคดีโจทก์เขาแฮงบ่อยากให้ท่านมาเขาอยากให้ศาลตัดสินเลยถ้าท่านมาแล้วยุ่งยากเดี๋ยวขอเลื่อนคดีเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาต่อรอง เขาบ่อยากให้ท่านมาซ้ำมีบางคดีเด้จำเลยไปศาลแต่ว่าทนายไล่จำเลยเมื่อเจ้าให้เจ้าเมื่อก่อนบ่เป็นหยังดอกมื้อนี้บ่มีหยัง เมื่อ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 เห็นบ่พอจำเลยเมื่อปุ๊บ ก็ไปบอกศาลว่า ลุงนี้บ่มาหรือจำเลยบ่มาศาลเห็นบ่ศาลก็พิจารณาฝ่ายเดียว เห็นบ่ล่ะเขาก็ชนะไปเลยที่ถ้าลูกหนี้มาบ่บอกบ่ไล่เขาเมื่อบางคดีนะครับ บ่ได้ว่าทุกคดี อืม จำเลยมาปุ๊บบ่ท่านมีทนายขอเลื่อนมีขอต่อสู้นั่นนี่นู่นมันยากเขานะครับ เขาก็เลยว่าเมื่อก่อนบ่มีหยังดอกมื้อนี้เดี๋ยวจะ มีหมายแจ้งไปหาดอกจะมาคุยกันเมื่อซะพ่อใหญ่เดี๋ยวสิบ่ทันรถเห็นบ่ลูกหนี้ก็คิดว่าบ่มีหยังจำเลยคิดว่ามีหยังกับเมื่อที่จริงมันมีหยังอยู่เด้ศาลกับพิจารณาฝ่ายเดียวถือว่าท่านบ่มาศาลนะครับท่านมาแล้วท่านบ่เข้าไปในห้องพิจารณานี่ถือว่าท่านบ่มาเด้ครับ ถือว่าขาดนัดพิจารณาเด้ครับ มาศาลก็จริงไปนั่งอยู่ใต้ห่มไส้ ไปอยู่ห้องอาหารโรงอาหารของศาลไปนั่งอยู่หน้าห้องพิจารณาแต่บ่เข้าไปในห้อง บางเทื่อเขาก็บ่ได้ประกาศเรียกได้ว่าจำเลยซื้อนายกนายขอเข้าห้องพิจารณาหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาบ่ประกาศท่านก็นั่งอยู่สั่นล่ะครับทางที่ดีถ้าท่านได้รับหมายศาลหรือท่านจะต่อสู้คดีหรือท่านอยากไปศาลไปเจรจาไปไกลเกลี่ยไปบอกศาลฟังว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือว่ามีทนายไปเลื่อนคดีก่อนจังซี่หาทนายว่าท่านใดท่านไปศาลท่านไปท่านถือหมายศาลไปถือเอกสารไป ไปบอกเจ้าหน้าที่เขามีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ทางเขาตรงมองประตูนะครับ อืมตรงบริเวณจะเข้าไปในศาลนะครับเดี๋ยวนี้เขามีการเอ็กซเรย์มีการตรวจสอบมีการต้องแสดงบัตรก่อนตั้งแต่โควิดมาเนี่ยแต่ก่อนยังเขาเลย เดี๋ยวที่มี เจ้าที่รปภมีเจ้าที่ศาลยืนอยู่นั่นใส่เสื้อสีฟ้านั่น ท่านบอกเขาเลยว่ามาคดีนี่อยู่ห้องพิจารณาคดีใดหาให้ข่อยเนี่ย ข่อยเป็นประชาชนข่อยตาบ่ดีข่อยบ่เห็นหุงหาให้ยายเนี่ยหาให้คุณพ่อเนี่ยเอาหมายให้เขาครับเดี๋ยวเจ้าที่เพิ่นเบิ่งให้รายละเอียดเพิ่นก็สิบอกบัลลังก์หนึ่งบัลลังก์สองบัลลังก์สามบัลลังก์สี่ มันอยู่ชั้นไหน พ่อใหญ่ไปบ่ถือผ้าพ่อใหญ่ไปเด้เขาก็สิพาเฮาไปเด้สั่นเขาก็สิบอกว่าอยู่ชั้นสามเด้อไปทางขวามือเด้ออยู่หน้าห้องน้ำเด้อนั่นนี่เขาก็สิบอกเฮา เฮาก็ไปครับ ถ้าท่านไปแล้วท่านหาบ่เห็นนั่นท่านต้องเฝ้าไปหาเจ้าหน้าที่ไปถามเขาหรือถามทนายผู้ย่างไปย่างมา อืม ถามเขาพอไปบ่ถือ มันอยู่บัลลังก์แปด มันอยู่สั่นไหนนอย่างจนขาลอยแล้วมันสิบ่ทันศาลได้นี่ถามเขาให้เขาพาไปครับเขาพร้อมบริการผู้เฒ่าผู้โถอยู่แล้ว เออเฮาอย่าบอกว่าโอ้ยหาบ่เห็นก็เมื่ออย่าไปเห็นสันครับมันมาศาลแล้วมาฮอดแล้วมันต้องได้เรื่องได้ธุระเฮาจังเมื่อ สิมาซื่อๆแล้วหาบ่เห็นแล้วเมื่อมันมันเป็นตาอยากอาย ครับมันเสียหายเฮานำ อืมบางเทื่อคดีมีขอต่อสู้แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เตรียมการเฮาบ่มีทนาย เฮาขอเลื่อนไปก่อนเพื่อเอาทนายมาต่อสู้สุดท้ายแล้วชนะคดีก็มีศาลยกฟ้องก็มีได้เป็นจำเลย ครับแต่สิว่าเขาฟ้องแล้วเขาต้องแพ้ทุกคดีบ่แม่นเด้อ้าวเจ้าหนี้เขาฟ้องเขาก็ไปศาล ครับหรือบ่ไปศาลศาลก็ตัดสินไปเลยเมื่อเขาชนะคดีเขาก็สิมีคำพิพากษาใบหนึ่งกระดาษแผ่นหนึ่งสองแผ่นสามแผ่นแล้วแต่ว่าเนื้อหามันยาวบ่ยาว เออ ผู้เป็นเจ้าหนี้นี่ครับ อืมเขาก็กอดไว้ซื่อๆบ่ครับแต่กอดไว้ซื่อๆก็อยู่แบบนั้นแหละครับคำพิพากษาก็อยู่แบบนั้นจนมันขาดเปื่อยไปแล้ว นอนเบิ่งกอดหอมดมอยู่นั่นแหละบ่ประโยชน์หยัง ถ้าเจ้าหนี้อยากได้หนี้คืนครับท่านต้องดำเนินการเองเด้ คำว่าดำเนินการเองนี่อาจจะเฮ็ดเองก็ได้สั่นบังคับคดีหรือให้ทนายความมอบอำนาจให้ผู้นั้นผู้นี้ไปดำเนินการครับ แต่ว่าถ้าท่านจะอยู่ซื่อล่ะศาลตัดสินแล้วว่า ให้ท่านได้รับชำระหนี้สมมติว่า สามแสน เนาะพร้อมดอกเบี้ยร้อยละท่านจะหนี้ สามแสน นี่ท่านก็ดีใจว่ามีคำพิพากษาตัดสินให้ท่านชนะคดีได้เงิน สามแสน แต่ท่านบ่เฮ็ดหยังเลยท่านอยู่ซื่อๆครับ อันนี้ท่านอันตรายแล้วครับ อืม สิบปีแต่ท่านบ่ดำเนินการบังคับคดี ถือว่า เจ้าไปจบไป ลูกนี้เขาหลุดพ้นท่านไปบังคับเขาว่าไรได้ทำมันเลยสิบปี นับแต่มือมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ ท่านจะต้องไปดำเนินการด้วยตนเอง แต่ขี้ข้านก็ใส่คนไปจ้างเขาไป ก็คือต้องไป สั่นบังคับคดี เรื่องมันแล้วจากศาลล่ะมันจะอยู่สำนักงานบังคับคดี แต่ก่อนสำนักงานบังคับคดีแผนกบังคับคดีอยู่กับศาลเลยเดี๋ยวนี้เขาแยกออกมา อยู่บนเท่ากับทางเขาสวนสัตว์นั่นสำนักงานบางใหญ่หนึ่งมีทุกจังหวัดที่มีศาล ครับเขาก็ไปขอบังคับคดีไปขอหมายบังคับคดีเออ แล้วก็ยื่นเรื่องขอบังคับคดีแล้วก็ไปยึดทรัพย์เขามาขายทอดตลาด อืม ภายในสิบปีท่านไปยื่นเรื่องไว้แล้วมันจะเลยสิบปีก็บ่เป็นหยังขอให้ยื่นเรื่องภายในสิบปีครับ กฎหมายจะคุ้มครองท่าน บ่มีการขยายนะครับเป็นสิบเอ็ดปีได้บ่หรือในขณะที่ศาลตัดสินแล้วให้ใช้เงิน สามแสน นี่ ลูกหนี้มันหัวดี มันแลเอาเงินมาปอนให้ สามหมื่น อืมเฒ่าแก่เฒ่าแก่ผมให้ สามหมื่น เด้อ อย่าฝ่าบังคับคดีหยังผมเด้อผมกำลังหาเงินอยู่อ้าวที่ตนกันใน สามหมื่น เนาะเออเดี๋ยวมันหามาให้อีกมันก็ไปปอนอีกเทื่อละ สามพัน เทื่อละ สี่พัน เทื่อละหมื่นจังซี่ก็จดไว้จดไว้ เออรอจนมันยืดออกไปเลยสิบปีครับ บาดนี้พอเลยสิบปีปุ๊บมันบ่จ่ายเลย เฒ่าแก่ก็สิไปบังคับคดียึดทรัพย์ยึดหยังมันบ่ได้เด้ครับ ที่เขาไปจ่ายเงินน่ะมันบ่แม่นเป็นเรื่องที่ อายุความสิบปีที่ ต้องบังคับคดีมันจะขยายไปบ่แม่นเด้ อืมบ่แม่นเด้ครับ สิบปีคือสิบปี เขากำหนดให้สูงสุดแล้ว เลยนั่นไปเจ้าหนี้ก็กั้งโกก แม่นเขาสิเอาทรัพย์สินมาวางไว้ตรงหน้าท่านก็ยึดเขาบ่ได้ เขาเอาโฉนดที่ดินมาอ้างว่านี่เด้อซื้อผมเด้อคือผมบ่ยึดเนาะเลยสิบปีแล้วโอ้ยเสียดายเนาะก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด้มีแต่กัดแขวกวกๆ เออต้องฟ้าวดำเนินการภายในสิบปี อืมอายุความบ่มีขยายครับสิบปีตัวเลขเดียวเลยมาตรฐานโลก เมืองไทยนะเมืองนอกผมโมโห ครับเอาตามกฎหมายไทย ชนะแล้วท่านต้องบังคับคดี ถ้าบ่ฮู้เรื่องเหตุบ่เป็นไปสำนักงานบังคับคดีว่าศาลตัดสินแล้วผมชนะคดีผมจะบังคับคดี ต้องเฮ็ดแบบใดแน่เขาก็จะแนะนำหนึ่ง สาม สี่ ห้าเฮ็ดตามเขาบอกครับ เฮ็ดเองก็ได้หลายๆคนโอ้ยึดเอง ขายทอดตลาดเองนั่นนี่นู่นยื่นคำร้องยังเองเลยบ่ต้องไปจ้างทนายบางเทื่อทนายเขาเฮ็ดแต่สั้นศาลเด้ ตกลงกันว่าเออว่าความให้อยู่ลงอยู่ศาลอ่าชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาว่าไปเป็นเงินทันทีสั้นบังคับคดีทนายบ่เฮ็ด แต่ส่วนมากก็บ่อยากเฮ็ดเพราะมันหยำแหยะมันยากมันโอ้โหขั้นตอนหลายบางเทื่อนะครับเขาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าอืม ท่านเฮ็ดเองได้ครับ อืมไปติดต่อสำนักงานบังคับคดีเลย ครับที่ศาลตั้งอยู่ถือคำพิพากษาไป ภายในสิบปีนะครับท่านอย่าให้มันเลยได้ยังไป สิบห้าปียังไปจังซี่ ห้องให้เลยครับ ที่นี่ ลูกหนี้เมื่อศาลตัดสินแล้ว มันบ่ครับให้ชำระหนี้บางคนก็ หาเงินไปจ่ายเขาตามคำพิพากษา สามแสน โอ้ไปติดต่อเจ้าหนี้ขอผ่อนขอหยังหรือไปจ่ายเขาลำเดียวเลยยันเขามายึดทรัพย์ก็มีครับ ผมเคยเห็นเด้ศาลตัดสินปุ๊บ ให้ใส่เงิน สามหมื่นแปดพัน ตอนนั้นเนาะ จำเลยยางดูๆลงมาเลย วางเงินให้จำเลย วางเงินให้โจทก์เลย สามหมื่นแปดพัน ข่อยแพ้แล้วข่อยจ่ายเลยศาลเดียวบ่อุทธรณ์ฎีกาเลยครับ เราจ่ายเลยครับ เออขอให้ศาลตัดสินว่าผมแพ้ผมจ่ายเลย เราก็ไปจ่ายเลยครับวางการเงินชำระหนี้ให้ ลูกหนี้เลย ลูกหนี้ก็บ่ต้องออกแข้งไปยึดทรัพย์หยังเขาวางเงินให้แล้วก็มาเฮ็ดเรื่องขอรับเงินไป เขาวางชำระหนี้ให้แล้วเห็นบ่อันนี้ก็จบกันไปครับอันนี้เป็นลูกหนี้ผมว่าหนึ่งในล้านมั้งที่แล้วจากศาลปุ๊บเอาเงินมาว่างเขาเลย แล้วเป็นหยังคือบ่ว่างแต่แรกผมว่าที่ถามเราอยู่เจ้าคือบ่ให้เขาก่อนศาลตัดสินหรือเวลาเขามีหมายเรียกมาว่าเขาฟ้องเจ้าเจ้าก็ไปจ่ายเขาก็แล้วให้มันมาหอดลงหอดศาลเฮ็ดหยัง แล้วว่าอยากให้ศาลตัดสิน อืม อยากให้ศาลตัดสินอยากให้ศาลมีคำพิพากษาผมจะได้จ่ายแบบมีความสุข แล้วว่าผมก็ว่าโอ้ทนายแล้วก็บ่มีเนาะเราก็ไปผู้เดียวเราโดโดเลยพอแล้วปุ๊บเรายางลงมาจ่ายเงินเลยครับ อืมเราพร้อมจ่ายแล้วว่าถ้าศาลสั่งเราถ้าศาลบ่สั่งเราบ่จ่ายแล้วว่าอ้าวจ่ายสามแสนพร้อมเออ สามหมื่นแปด พร้อมดอกเบี้ย ครับบ่อุทธรณ์บ่ฎีกาหยังเพราะว่าเราเชื่อศาลตัดสินแล้วก็คือชำระเขาอุทธรณ์ไปก็ยืดยาวฎีกาไปก็ทั้งยากแล้วว่ะครับ บัดนี้ถ้าบางคนบ่ จ่ายล่ะบ่เป็นแบบอีตาที่บ่เว้าเนาะกำเงินลงมาไปจ่ายเขา บ่ยอมจ่าย เจ้าหนี้ก็ต้องเฮ็ดนี่แหละครับช่องทางไปสืบทรัพย์ไปดำเนินการบังคับคดีให้แล้วเสร็จภายในสิบปีเด้อ ถ้าเจ้าหนี้บ่เฮ็ดก็บ่มีไผซอยท่านแล้วครับเจ้าหนี้ก็แล้วเลยโทษไผก็บ่ได้ครับ อืม ผู้เป็นลูกหนี้นั่น แต่ขวนขวายก็ดีครับเป็นหนี้เขา ก็ต้องชดใช้เขา โดยเฉพาะศาลตัดสินแล้วเนาะแต่ว่ามันมีบางคน ครับ พยายามที่จะบ่ชำระหนี้ ศาลตัดสินก็ตัดสินติล่ะ เออข่อยก็อุทธรณ์ไปข่อยก็ฎีกาไปจนสุดๆแล้วนะครับต้องชำระหนี้เขาตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดแล้วคดีถึงที่สุดแล้ว ครับ ก็พยายามโยกครับ โยกทรัพย์ เอาทรัพย์หนีนะบ่ให้เขายึดนะ อืม โดยคิดว่า เจ้าหนี้คือจะบ่ฮู้หรอก แม่นบ่ครับว่าเฮา โอนรถให้คนอื่นไปแล้วขายรถให้คนอื่นไปแล้ว เออ หรือโอนบ้านขายบ้านให้คนอื่นไปแล้วหรือเงินธนาคารแม่นบ่ครับ อันอันนี้อาจจะนำยากแน่เบิกออกมาเบิดแล้วแม่นบ่ล่ะ เอาไปใส่หยังก็บ่ฮู้ล่ะ หรือไปให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ว่าไป เออดีกว่าให้เจ้าหนี้มายึด ใส่เล่นเรื่อยเปื่อยเลยจังซี่สมมุตินะ ให้เจ้าหนี้เขาบ่ได้หยังท่านระวังนะครับลูกหนี้ที่คิดแบบนี้หรือเป็นจำเลยตามคำพิพากษานั้น บางเทื่อท่านอาจจะมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ มีโทษจำคุกบ่เกินสองปีปรับบ่เกิน สี่หมื่น บาทเด้ คือทรัพย์สินของท่านเนาะ อย่าว่าแต่เขามีคำพิพากษาแล้วให้ท่านชำระหนี้นะครับผู้เป็นลูกหนี้ก็ดีหรือเป็นจำเลยนั่นแหละครับ ลูกหนี้ตามคำพิพากษานั้น อืม ท่านจะคิดว่า จ่ายก็ได้บ่จ่ายก็ได้บ่มีก็บ่ให้เออเอาของไปเสื่องไป ให้คนอื่นยึดถือไว้โอนไปมันก็ยึดบ่ได้เฮาก็สบายสิบปีมันบังคับบ่ได้เฮาก็เป็นไทย ท่านจะคิดแนวนั้นนะครับมันมีกฎหมายของมันอยู่โกงเจ้าหนี้ เอาทรัพย์สินไปเสื่องเอาทรัพย์สินไปไว้ผู้กับผู้นั้นไว้กับผู้นี้เปลี่ยนมือออกไปนะครับ ซื้อขายปลอมๆว่ะ เออกฎหมายก็บ่คุ้มครองผู้ซื้อไปเด้ โอนที่ดินให้ลูกจังซี่ก็บ่พ้นครับให้โดยเสน่หาจังซี่บ่มีค่าตอบแทนหรือ บ้านหลังบักใหญ่หนึ่ง สิบล้าน อืมราคามันน่ะขายกัน แปดแสน เป็นไปบ่ได้ครับมันแสดงเจตนาเห็นเลยว่าท่านทุจริตอยู่แล้วเจตนาท่านบ่ดีอ่ะ เออถ้ามีเจตนาพิเศษที่จะบ่ให้เจ้าหนี้เขาบังคับคดีอ่ะ อย่าว่าแต่มีคำพิพากษานะครับ เขามีโนติสมาทวงหนี้ท่านเขาบอกท่านว่าเขาจะฟ้องท่านนี่ละ เวลาเขาจะฟ้องร้องเนาะธนาคารก็ดีหรือสถาบันการเงินนี่ อืมหรือนายกนายขอท่านไปยืมเงินเขานี่ แม่นบ่ล่ะเวลาเขาจะฟ้องนี่ทนายกันจะมักมีโนติสมาหาก่อน เอ่อเรียนนายก ท่านไปกู้ยืมเงินนายขอแปดแสนบาท ชำระ อืม สามสิบเอ็ด ท่านว่าหกแปดมันเลยมาแล้ว สิบสี่ สิบห้ามื้อแล้วนี่ท่านยังบ่จ่ายถือว่าท่านผิดสัญญาให้เอาเงิน สามแสน มาจ่ายให้ นายขอภายในสิบห้ามื้อมิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีนี่โนติสมาแล้วนี่โนติสมาแบบนี้เขาหูแล้วว่าเขากำลังจะใส่สิทธิ์ทางศาลเด้นี่ เพราะว่าเขาบ่ใส่หนี้เขาเขามีหนังสือแจ้งมาแล้วว่าให้เฮาไปใส่หนี้เขาก็เตือนแล้ว พอเห็นหนังสือแบบนี้ปุ๊บห่วยเดี๋ยวมันต้องฟ้องเขาแน่นอนโอนที่ดินหนีเอาทรัพย์สินหนี จำหน่ายจ่ายแจกออกไป เขาขอกฎหมายเรื่องโกงเจ้าหนี้อะเด้ ถ้าท่านมีเจตนาที่จะเฮ็ดให้เจ้าหนี้เสียหายหรือบ่ได้รับชำระหนี้ อืมท่านหัวดีเกินไปนะครับ ก็จะมีโทษทางอาญาตามมา ครับแต่ว่าถ้าเขายังบ่ทันได้ทวงหยังเลย หนี้ก็คือหนี้หรือหนี้ยังบ่ถึงกำหนดเนี่ยหนี้ถึงกำหนดพุ่น สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกเก้า ตอนนี้เพิ่งมกราคมบ่ครับ สามสิบเอ็ดจังต้องจ่ายกันตอนนี้เจ้าหนี้ทวงท่านได้บ่สมมุติเฮ็ดสัญญากู้กันไว้ว่าจะชดใช้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกเก้าหนี้ยังบ่ถึงกำหนด ลูกหนี้ ยังบ่มีหน้าที่ต้องไปใช้เงินให้กับเจ้าหนี้เนี่ยแม่นทวงมากก็ยังบ่จ่ายเลยครับเพราะว่ากำหนดเขียนไว้ในสัญญาว่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็ต้องรอสามสิบเอ็ดกรกฎาคมให้มันผ่านพ้นไปก่อน ลาลูกหนี้ผิดนัดจังสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้จะบอกกล่าวเป็นหนังสือหรือจะฟ้องร้องหยังก็ว่าไป เออถ้าเขาเอาทรัพย์นี้เขาจึงจะเริ่มผิดแต่ว่าถ้ายังบ่ทันถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมื้อนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่สิบห้า มื้อสิบหกหวยออกอีกแล้ว เผลอแป๊บเดียว ครับผ่านมาสิบห้ามื้อปีใหม่แล้วครับแป๊บเดียวเห็นบ่ เขาว่าท่านมีสิทธิ์หยังจะเรียกร้องจากเฮาเลย แบบนี้เฮาโอนไปได้ครับ เฮาโอนทรัพย์สินหนีเฮาขาย เฮาเฮ็ดนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินหยังของเฮาได้เบิดเลยครับบ่มีความผิดเพราะว่าหนี้ยังบ่ถึงกำหนดแต่เมื่อใดก็แล้วแต่หนี้ถึงกำหนดแล้ว มาบ่ครับเลยสิบห้ากรกฎาคมเลยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปแล้วท่านบ่จ่ายเขา เขามีหนังสือบอกกล่าวมาแล้วนี่ มันเริ่ม ที่จะต้องฟ้องร้องกันละเรื่องกำลังจะไปสู่ศาลละเขาโนติสมาแล้วแล้วท่านก็บ่ได้จ่ายเขาอีหลี กล่าวแล้วก็เป็นหนี้กันอีหลีครับหนี้มีอยู่จริงยืมเขาอีหลีพยงพยานก็เห็น แบบนี้ ครับ ถ้ามันถึงกำหนดแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องท่านแล้วเขามีหนังสือบอกกล่าวมาแล้วท่านไปโอนหนีบาทนี่ ท่านเอาทรัพย์สินหนีอ่ะ ไปฝากไว้กับผู้นั้นฝากไว้กับผู้นี้ครับ บางเทื่อเหตุให้คนอื่นเดือดร้อนไปนำอันนี้ท่านมีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้มีโทษจำคุก คิดดีๆนะครับ เจ้าหนี้บ่มีไว้ให้โกงเลยครับ ท่านก็เห็นใจเขาแน่ บ่มีก็ไปบอกเขาหรือ เอาทรัพย์สินอย่างอื่นตีใส่หนี้เขาเป็นหนี้เขาแต่ว่าบ่มีเงินใส่เขาเออมีรถอยู่เก่าๆสองคันสามคันเอารถไปใส่หนี้เขาเขาเอาวอ เออผมบ่มีเงินใส่หนี้ดอกครับรถผมก็ขายทั้งยาก เออ แล้วก็เจ้าหนี้ก็มีอู่ซ่อมรถหรือมีกิจการเกี่ยวกับรถผมเอารถสามคันนี่ตีใส่หนี้เลยแปดแสนนี่เอาวะครับแต่เขาว่าเอาตกลงเฮ็ดสัญญากันจบ หนี้ก็ระงับไป นั่นบ่ครับหรือเขาไปขายมาสามคันนี่แล้วเงินมาใส่หนี้เขา หรือจะตีใส่หนี้กันจังไดก็ว่าไปมีเฮือนมีบ้านมีหยังก็ขายใส่หนี้เขา ถ้าเจ้าหนี้เขายินยอมก็จบบางเทื่อเขาก็ลดให้ อืม สามคันเอาไปขายอาจจะบ่ได้แปดแสนก็ได้อาจจะได้จักสี่แสนกว่าแต่ว่าเจ้าหนี้ก็เอาดีกว่าบ่ได้หยังน่ะเขาว่า แล้วก็เห็นใจลูกหนี้นำเพราะว่าเขาอุตส่าห์ เอาทรัพย์สินมาตีใส่หนี้แล้วบ่คิดจะเบี้ยวหนี้นะครับ ลูกหนี้บางคนก็น่าเห็นใจอีหลีเลยเขาบ่มีอีหลีนะครับ มันขาดสภาพคล่องหรือเขาบ่สามารถที่จะ ไปติดตามเอาเงินที่เขาค้าขายมาจ่ายหนี้ได้ บางเทื่อเขาก็ถือโกงมาคือกันถือเบี้ยวคือกันนะ อืมเจ้าหนี้ก็เห็นอกเห็นใจลูกหนี้นะครับแต่ว่าบางเทื่อลูกหนี้ก็เป็นตาสั่งมีเงินอยู่เหนียวหนี้บ่อยากจ่าย อยากให้อยากยากอยากผ่อนอยากโอ้ยบางเทื่อไปนำสามเทื่อสี่เทื่อ ผิดกันทะเลาะกันก็มีครับลูกหนี้ เออบางเทื่อก็คือว่า บ่จ่ายอืมเพราะคิดว่าหนี้ขาดอายุความบางเทื่อก็ คิดถือขาดอายุความอีหลีบางเทื่อก็บ่ขาดเพราะอายุความมีมากมายหลายอย่าง แม่นบ่ครับ บางเทื่อธนาคารฟ้องจังซี่หรือสถาบันการการเงินฟ้องนี่ท่านไปเอาบัตรเขามาใบนึงนี่ อืมไปเฮ็ด ขอตกลงกับเขาแล้วก็ให้บัตรมาใบหนึ่งบัตรนี่สามารถกดเอาเงินก็ได้ซื้อของก็ได้ ท่านก็ต้องมาเบิ่งว่าบัตรนั้นเป็นบัตรเงินสดบ่กดเงินสดได้ แล้วก็ผ่อนเขาเป็นเดือนๆไป หรือ เป็นบัตรเครดิตที่ใช้ซื้อของอย่างเดียวแต่ว่ากดเงินสดบ่ได้ หรือเป็นการกู้ยืมเงินอย่างหนึ่งแต่ว่าออกบัตรให้ เวลาท่านจะเบิกถอนมันจะง่ายว่าต้องแล่นมาเอาอยู่ธนาคารก็เอาบัตรไปถอนเอาสิครับอายุความต่างกันเด้ครับ ถ้าเป็นบัตรเงินสดแม่นบ่ครับ อายุความ ห้าปี ถ้าเป็นบัตรเครดิตอายุความสองปีถ้าเป็นการกู้ยืมเงิน ที่จ่ายเป็นงวดงวดไปกำหนดไว้คือจังจ่ายค่างวดรถทุกเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย ทุกเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย สิ ก็เป็นการกู้ยืมแต่ว่ากำหนดระยะเวลาใส่ขึ้นไว้อายุความก็ห้าปีแต่บอกว่ายืมก้อนเดียวละจ่ายสิ้นปีเองสิ รับเดียวเลยพร้อมดอกเบี้ยอันนี้อายุความสิบปีเห็นบ่ ท่านก็ต้องเบิ่งว่าอายุความมันขาดบ่ถ้าอายุความมันขาดแม่นบ่ อืมอ่าโอเคฟ้องไปศาลก็ต้องยกเขาก็ต้องต่อสู้เด้หนี้ขาดอายุความท่านก็ต้องต่อสู้ว่าหนี้ขาดอายุความขาดจังไดต้องอธิบายให้ชัดเจนถ้าท่านบอกว่าหนี้ขาดอายุความแค่นี้ เขียนคำให้การสั้นๆว่าข้าพเจ้าว่าต้องรับผิดชอบเพราะว่าหนี้ขาดอายุความ มันบ่มีประเด็นนำสืบเลยครับมันบ่มีประเด็นนะครับ มันเป็นการให้การแบบลอยๆว่าหนี้ขาดอายุความท่านต้องอธิบายว่าหนี้ขาดอายุความจังได หนี้ถึงกำหนดมื้อใดแล้วเขาบ่ฟ้องร้องเขาบ่ทวงถามภายในระยะเวลาหยังก็ว่าไป อืม มันเลยขาดอายุความเฮาบ่ต้องรับผิดให้มันมีรายละเอียดนะครับบ่แม่นว่าหนี้ขาดอายุความแล้วก็แค่นี้สั้นๆห้วนๆศาลเขาบ่ยกฟ้องเด้แต่ว่าถ้าท่านให้รายละเอียดดีๆนะครับ ศาลก็พิจารณาเขาเบิ่งแล้วนะครับบางเทื่อบ่ต้องสืบพยานเลยฝ่ายจำเลยงดสืบพยานจำเลย ศาลวินิจฉัยได้เลยว่าหนี้ขาดอายุความเพราะมันนับนิ้วได้นี่มันขาดมื้อใดขาดจังใด เอกสารพยานหลักฐานต่างๆมันชัดเจนว่าขาดจริงก็บ่ต้องสืบพยานครับขาดอายุความปุ๊บท่านก็หลุดเลยศาลยกฟ้อง หนี้ก็บ่ต้องจ่ายเลยบ่ว่ามันสิ ห้าบาทสิบบาทห้าร้อยพันหนึ่งหรือเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นร้อยล้านนะครับ ขาดอายุความ ถ้าท่านต่อสู้ไว้นะครับเรื่องขาดอายุความศาลพิจารณาแล้วว่าขาดจริง ครับ บางเทื่อก็บ่ต้องสืบพยานซ้ำศาลงดสืบพยานพิพากษาใดเลย ก็มีครับถ้ามันชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าบ่ชัดเจนก็ต้องเอาพยานมาสืบกัน ครับมันมีประเด็นต้องสืบว่าหนี้ขาดอายุความหรือบ่ขาดก็ต้องสืบพยานกันครับดังนั้นแล้วผู้เป็นลูกหนี้ก็ดีเจ้าหนี้ก็ดี ถ้าฮู้หน้าที่เจ้าของมันบ่เมื่อยยากศาลเด้ ศาลแทบจะนั่งตบยุงบ่มีเวียกนะครับมันบ่ฮู้หน้าที่มันบ่ฮู้เวียกแล้วมันก็บ่มีปัญญา ที่จะดำเนินการ ชำระหนี้นะครับมันเลยเกิดเรื่อง แต่ว่าส่วนมากนะครับตามที่เห็นนะ อืม มันก็เป็นเรื่องนี่แหละครับ ไปท่วงท่วงหลายๆกับโมโหท่วงหลายกับผิดกันผิดกันกับท้าทายกันอยากได้ฟ้องเอาเจ้าหนี้ก็ฟ้องหนี้ทั้งที่บางเทื่อเจ้าหนี้เนาะบ่มีเจตนาจะฟ้องร้องหยังดอกเขาบ่อยากไปเสียเวลาอยู่ลงอยู่ศาลแต่ว่าก็ท่วงไปท่วงไปหน่อยหลายก็จ่ายมากสินะ ให้ผ่อนใจพร้อมบางเทื่อใจดี แต่ลูกหนี้อยากได้ฟ้องเอาบ่จ่าย อืม อ้างไปทั่วทีปทั่วแดนอ้างว่าเจ้ามาทวงข่อยขายหน้าข่อยอยากอาย เออสั่นก็ไปเบิ่งตามพรบทวงหนี้ครับมีโทษตามกฎหมายถ้าเขาทวงแล้วเขาขายหน้าเขาไปประจานเฮาเขาไปลงในเฟซในอินเทอร์เน็ตว่าเฮาเป็นหนี้เขาท่านท่านนี้เป็นคนขี้โกงขี้ขโมยยังสิเว้าไป เฮาก็ ใส่กฎหมายฟ้องร้องเจ้าหนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเขาทวงมาดีๆมีโนติสของทนายมาทวงถูกต้อง ท่านจะไปหาว่าเขาหมิ่นประมาทยังบ่ได้เด้เพราะท่านเป็นหนี้เขาอีหลีเขาบ่ได้ไปเผยแพร่ แม่นบ่ครับหรือไปประชาสัมพันธ์เอารถแห่คือหาเสียงนี่ว่านายกเป็นหนี้ผมมันบ่ยอมใช้มันเป็นคนขี้โกงบ่ตระกูลเลยพอมันก็เป็นแบบนี้ลูกมันก็เป็นแบบนี้หลานมันก็ต้องเป็นแบบนี้อีกตระกูลนี้อย่าไปคบค้ากับมันเด้อพี่น้องชาวอุบลสมมุติเอารถแห่เลย แบบนี้ก็เจ้าหนี้ก็แย่แล้วครับท่านไปทวงหนี้แบบนี้ หรือไปทวงหนี้กับคนอื่นไปทวงหนี้กับนายจ้างเขาสิ เออบอกลูกจ้างเจ้าเด้อมันเป็นหนี้คอยให้มันมาจ่ายเด้อไปบอกนายจ้างเขา ไปบอกบริษัทเขานายจ้างเขาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว แม่นบ่ครับไปทวงกับนายจ้างทวงกับบริษัทบาดนี้นายจ้างก็เลยมาถามว่าเอ้าจะเป็นหนี้เขาคือบ่ไปจ่ายเขาเขามาทวงกับบริษัทเสียหน้าอายคนเด้คนเต็มห้านอยู่หมดนั่นเขามาทวงหนี้กับเจ้านี่ ลูกหนี้ก็ห่วยโมโหแล้วมีหยังคือไปทวงกับเฒ่าแก่ทวงกับนายจ้างทวงกับบริษัทว่าข่อยเสียหายเลยเด้นี่เกิด ลูกจ้างคนนั้นเฮ็ดงานเกี่ยวกับเป็นแคชเชียร์หรือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่นายจ้างมองบ่ดีแล้วโอ้หมอนี่มีปัญหาเรื่องเงินเว้ยมันสิบ่ลอยเงินเฮาบ่เห็นบ่ ให้มันไปอยู่แผนก สารบัญไปอยู่แคชเชียร์บ่ได้ละหมอนี่ก็เป็นปัญหาอีกเขาก็เสียหายลูกหนี้แนวนี้เขาก็จะไป ฟ้องร้องท่านเด้มันมีพรบทวงหนี้อยู่ต้องทวงหนี้ตามที่กฎหมายกำหนดเด้ท่านทวงตามอำเภอใจบ่ได้เด้ไปทวงกับคนอื่นกับลูกกับหลานกับเมียเขาซึ่งเขาบ่ได้เป็นหนี้ท่านบ่ได้เด้ ไปประจานเขาสิบ่ได้ครับต้องไปเบิ่งบ่ลังที่มาบอกพี่น้องฟัง นั่นน่ะแล้วถ้าฮู้หน้าที่บ่เกิดเรื่องแล้วก็ลูกหนี้ ถ้าบ่มี หรือมีเขาทวงหนี้แล้วหรือเขาฟ้องแล้วนะครับ ท่านมีทรัพย์สินแล้วท่านเอาไปเสื่องเอาไปโอนให้ผู้นั้นผู้นี้ท่านบ่พ้นครับถ้าเจ้าหนี้เข้าเรื่องขึ้นมา เขาก็ไปฟ้องว่าท่านโกงเจ้าหนี้ก็ติดคุก